สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคิวที่จะโชว์พระแท้แล้วก็แชร์ link ให้เพื่อนๆที่สนใจเข้าไปติดต่อกับเจ้าของพระได้ โดยที่ตัวพี่โบเองก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แต่ว่าดูได้ว่าพระองค์นี้แท้แล้วก็ confirm ให้ หรือถ้าเพื่อนไม่เชื่อใจพี่โบก็จะเอาไปให้สมาคมพระเครื่องออกบัตรให้ก็ยังได้นะครับ อันนี้คือผ่านอยู่แล้ว เดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังว่าพระกระดูกผีองค์นี้เป็นพิมพ์ไหน พระกระดูกผีองค์นี้จะเป็นพิมพ์ปิดตาที่เรียกว่าพิมพ์ลึกนะครับ ลักษณะของพระปิดตาพิมพ์ลึกก็คือสัดส่วนขององค์พระเมื่อเทียบกับพื้นเนี่ยจะนูนขึ้นมา และความแน่นของตัวพื้นพระเนี่ยจะไม่เหมือนกับพิมพ์ตื้น เหมือนทำกันคนละครั้งอะครับ ส่วนสีของพระก็จะออกสีเขียวคลามๆ หากว่าส่ององค์จริงอะครับถึงจะเห็น แล้วก็จะมีคล้ายๆกับว่าพื้นผิวที่ยังไม่กระเทาะออกจะกระจุกอยู่ที่บริเวณองค์พระ คือเหมือนกับเป็นคราบนั่นแหละครับ นี่คือเป็นจุดตายเลย ด้านหน้านี่ผมก็บรรยายเสร็จสับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างครับ สำหรับด้านหลังเนี่ยถ้าหากว่าเราได้ลงกล้องเนี่ยก็จะมีจุดดำๆเนี่ยถือว่าเป็นจุดตายนะครับ ถึงแม้ว่าในรูปเนี่ยขยายแล้วจะมองไม่เห็นจุดดำแต่ว่าถ้าไปลงกล้องก็ไม่ต้องห่วง ผมยืนยันว่าเห็นแน่นอน สภาพพระเก็บมาดีนะครับ อายุ แปดสิบเก้าสิบ ปีนี่ได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยม มาพร้อมกรอบทอง หากใครอยากได้ก็ตาม Link เลยครับผม ติดต่อเจ้าของพระทางเมล หรือว่าถ้าใครเป็นสมาชิกจีพระก็อาจจะหาเบอร์โทรได้ไม่ยากนะครับ วันนี้ก็ขอจบเชียร์ให้เช่าพระไปก่อน สวัสดีครับ